ตอนนี้เราจะไปเที่ยวน้ำตกกันนะคะ ที่หลวงพระบางค่ะ
จะไปน้ำตกกวางสีค่ะ น้ำตกกวางสีที่หลวงพระบางนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 15 นาที ห่างจากที่นี่กี่กิโลนะครับ น้อง
กิโลหนึ่งครับ
กิโลหนึ่ง 1 กิโลนะ
แน่นอนค่ะ เรากำลังเดินทางไปที่น้ำตกตาดกวางสี ซึ่งห่างจากตัวเมืองหลวงพระบางประมาณ 30 กิโลเมตร
ค่าโดยสารนี่เวลาขึ้นจากนั่งรถนี่ไป ต้องจ่ายค่าโดยสารเท่าไหร่ครับ
ค่าโดยสารรวมอยู่กับอะไรฟรีเลย
อยู่กับตุกกับปี
ใช่ครับกับตัวครับ
กับตั๋ว ตั๋วหนึ่งกี่บาท
ถ้าเป็นคนลาวก็ 15,000 กีบต่างประเทศก็ 25,000
25,000 25,000ก็คือ 25,000
ใช่ครับ
อ๋อ ต่างประเทศ 25,000ในประเทศคือ 15,000ทำไมเอาจากต่างประเทศเยอะจังเลย กวางสีนี่คือจุดเด่นอะไรคะ
ส่วนมากก็จะมาถ่ายรูปครับ
มาถ่ายรูป เพราะว่ามันสวยใช่ไหมอ๋อ มีทั้งหมดกี่ชั้นอ่ะ
สี่ชั้นครับ
สี่ชั้นอ๋อน้ำแห้งไหมครับ
ก็ไม่แห้งครับ
ช่วงที่มันแห้งสุดนี่ช่วงไหน
ประมาณเดือน 5ครับ
อ๋อเหรอคะ
ในที่สุดรถกอล์ฟก็พาเรามาถึงบริเวณลานจอดรถ หน้าน้ำตกตาดกวางสี ซึ่งแน่นอนค่ะสภาพหน้าน้ำตก ก็มีแต่ร้านรวงขายของ ของกินของใช้ และของที่ระลึกต่างๆ
น้ำตกกวางสี อันนี้คืออย่างนะฮะเอาไปใจแค่มันเน่ามั้งก่อน
เน่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไงนี่มันจะ
ผมเน่าจ้าภาษาที่จะแผ่น
น่าจะเป็นถั่วเน่าแผ่น ซึ่งก็คล้ายๆกับอาหารของคนไทยทางภาคเหนือ และเมื่อเดินมาถึงบริเวณหน้าน้ำตก เขาเขียนว่า อุทยานน้ำตกตาดกวางสี ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมก็คือธงชาติของประเทศลาว ส่วนด้านขวามือก็คือค้อนกับเคียว แต่เราจะไม่พูดถึงแล้วนะคะ งั้นเราเดินเข้าไปในบริเวณน้ำตก ซึ่งมีต้นไม้ร่มรื่น
ดีใจจังเลยค่ะกำลังจะไปน้ำตกกันค่ะ
จริงหรือ
จริงสิ
น้ำตกตาดกวางสี
นี่ค่ะ เราจะไปที่น้ำตกกวางสีกันนะคะ
เจ้ามันสั้นน้องไหน
น้ำตกกวางสีนี่เป็นน้ำตกที่อยู่ในหลวงพระบางค่ะ ทางที่ไปน้ำตกก็ร่มรื่นมากเลยค่ะ ดูสิคะ ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
โอ้ต้นไม้ใหญ่ ต้นกวาดสะอาดสะอาด อาบน้ำแต่งตัวสวย
ก่อนที่จะถึงน้ำตกก็จะเห็นว่ามีศูนย์อนุรักษ์หมีค่ะ ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นศูนย์ที่ช่วยเหลือหมีที่จากการค้าสัตว์ป่า
อ๋อ ที่นี่จะมีหมีอยู่ตรงโน้น หอมออีหมีนะคะ เขาห้ามให้อาหารหมี Do not feed the bears นั่นปุ่นอะสีดำๆนั่นอะ
ควาย
ค่ะนั่นๆสีดำๆนั่นค่ะใต้ต้นไม้
มันนอนในห้องเหรอ
นั่นน่ะถัดจากต้นไม้นั่น
หมีบางตัวก็ได้รับบาดเจ็บจากการถูกล่าของมนุษย์ เขาก็เอามารักษา ฟื้นฟู และให้อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ค่ะ
ไหนเจ้า
ไฟอ่ะสายไฟนั่น
เป็นอะไรนะคะ
กันหมีครับกันหมี
อ๋อเหรอคะอ๋อสายไฟ
สบายเช่นเรา
อ๋อบริเวณโดยรอบก็จะมีสายไฟกั้นไว้ไม่ให้หมีเขา
โอ้
กลง เจ้าหมีน้อย น่ารักจริงๆ
มานี่มา
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงน้ำตกชั้นที่หนึ่งค่ะ บริเวณนี้จะเป็นน้ำตกชั้นล่างสุด ซึ่งมีน้ำใส สะอาดและสีเขียวมรกตสวยงามอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
เฮ้ยน้ำนี่มันเป็นสีฟ้าเลยเนาะ
น้ำตกตาดกวางสีแห่งนี้จะเป็นน้ำตกที่มีสีฟ้า และสีเขียวมรกตสวยงาม เนื่องจากว่าเป็นน้ำตกหินปูนนั่นเองค่ะ จากนั้นก็เดินขึ้นต่อไปค่ะ
อ๋อ นี่เป็นชั้นที่สองของน้ำตกนะคะ
เมื่อเดินต่อไปก็ถึงบริเวณชั้นที่สองของน้ำตกตาดกวางสีค่ะ
อันนี้เป็นชั้นที่สองของน้ำตกกวางสีนะคะ ตรงนี้ค่ะโอ้ยเล่นน้ำน่าสนุก
ชั้นที่สองของน้ำตกกวางสี ก็จะเป็นชั้นที่มีแอ่งน้ำซึ่งใสสะอาด เย็นชื่นใจ เหมาะสำหรับการเล่นแบบนี้เลยค่ะ
นี่ชั้นที่สองนะคะ
ตรงนี้เนอะนี่นะ
นี่ชั้นที่สอง
นอกจากน้ำใสสะอาดที่มนุษย์อย่างเราชอบเล่นแล้ว ยังเป็นที่อยู่อาศัยของปลาเป็นฝูงแหวกว่ายไปมา ธรรมชาติน่ายลที่สุดเลยค่ะ น้ำตกตาดกวางสี ลองเดินต่อไปสิคะ
เขาว่ายังไงนะ
ห้าม ให้ระวังถ้าลอยน้ำบ่เป็น
Careful if you cannot swim.
Careful if you can swim. ห้ามส่งเสียงดัง
ห้ามใช้เสียง
ห้ามดับไฟ ห้ามดังไฟ
ห้ามดังไฟ
No fire.
โอเค
Keep silent please.
โอเค นี่ค่ะ ห้ามสุมไฟก็คือห้ามดังไฟ No fire. Keep silence please. ห้ามส่งเสียงดัง แล้วก็ให้ระวังถ้าลอยน้ำไม่เป็น นั่นก็คือ careful if you cannot swim. ในตาดกวางสี สัตว์ป่าชนิดหนึ่งในตาดกวางสี
อันนี้คือน้ำตกกวางสี
ตลอดระยะทางก็จะมีป้ายเขียนติดไว้แบบนี้แหละค่ะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้อ่านและได้เข้าใจ มีทั้งกฎกติกาข้อห้ามและคำอธิบายอื่นๆ ซึ่งก็สามารถเดาและอ่านได้ค่ะ นี่เป็นชั้นที่ 3 ของน้ำตกตาดกวางสีแห่งนี้ ดูธรรมชาติช่างสรรสร้างเหลือเกิน และแล้วก็เดินต่อไปอีก จนถึงชั้นที่ 4 ของน้ำตก
ชั้นสุดท้ายของน้ำตกอะไรนะ น้ำตกกวางสีที่ประเทศลาวที่เมืองหลวงพระบางนะคะ
ที่นี่เป็นชั้นที่ 4 ซึ่งเป็นชั้นสุดท้ายของน้ำตกตาดกวางสี ที่มีทั้งหมดอยู่ 4 ชั้น น้ำตกชั้นนี้มีความสูงประมาณ 75 เมตร เป็นน้ำที่ไหลมาจากยอดเขาสูง ลดหลั่นไปตามหน้าผาและซอกหิน ตกลงมาสวยงามมากทีเดียวค่ะ บริเวณด้านหน้าของน้ำตกชั้นสุดท้ายนี้ก็จะมีสะพาน ให้นักท่องเที่ยวได้บันทึกภาพ และได้ชมความงดงามของน้ำตกอย่างชัดเจน
ที่เห็นอยู่ด้านบนด้านหลังนี้นะคะ คือน้ำตกกวางสีค่ะ ที่เมืองหลวงพระบางประเทศลาวค่ะ สวยมากเลย
ดังที่เห็นนะคะ น้ำตกตาดกวางสีแห่งนี้ จะมีทั้งหมดอยู่ 4 ชั้น และนี่เป็นชั้นสุดท้ายของน้ำตกตาดกวางสี ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในหลวงพระบางประเทศลาวค่ะ